จุฬา Masterverse 2022 จัดโดยคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี Chulalongkorn Business School
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกของจุฬา Masterverse คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี Chulalongkorn Business School ได้สรรสร้างโลกที่นำองค์ความรู้ และกลยุทธ์รอบด้านเรื่องธุรกิจใน Metaverse Era เพื่อนำพาสังคมและประเทศ ก้าวไปสู่โลกธุรกิจใบใหม่ ที่กำลังหมุนไปอย่างรวดเร็ว เมื่อโลกหมุนเร็วขึ้น กลยุทธ์ใหม่ๆ ธุรกิจรูปแบบใหม่ๆ ต้องหมุนเร็วยิ่งกว่า ต้อง transform ให้ไกลกว่าเดิม จากออฟไลน์ไปเป็นโลกออนไลน์ และวันนี้จากออนไลน์ได้กลายเป็น Metaverse ดังนั้นคณาจารย์และวิทยากรของเราก็พร้อมที่จะนำพาทุกท่านให้ก้าวสู่ Metaverse Era นำเสนอโดย Business Master และนี่คือคอนเทนต์ไฮไลท์ของงานในวันนี้ ที่ทุกท่านไม่ควรพลาดกับ Business Master in the Universe หลากหลายในทุกด้าน กราบสวัสดีท่านอธิการบดี ท่านรองอธิการบดี วิทยากรทุกท่าน คณาจารย์ทุกท่าน และก็ผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่ในงานนี้ และก็ผู้เกียรติทุกท่านที่รับฟังเราอยู่ผ่านออนไลน์นะครับ ผมรองศาสตราจารย์ดรวิเลิศภูริวัชรคณบดีคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี Chulalongkorn Business School มีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่จะพาท่านเข้าไปสู่โลกใบใหม่ โลกของการทำธุรกิจ โลกที่เราเรียกมันว่า Metaverse แต่วันนี้นะครับเราไม่ได้มาคุยกันเรื่องของ Metaverse แต่อยากจะทำความเข้าใจว่า Metaverse เกิดจากอะไร โลกของดิจิทัลไม่ได้เป็นโลกของดิจิทัล แต่เป็นโลกที่สรรสร้างจากมนุษย์ เพราะฉะนั้นโลก Metaverse เกิดจาก Master ที่สรรสร้างให้เกิด Metaverse วันนี้ท่านจะได้พบกับ Master ทั้งหลายนะครับที่อยู่ในจักรวาล แล้วก็ Master ทั้งหลายจะพาท่านทำให้ท่านเนี่ยนะครับไม่แค่เราจะรู้จักกับ Metaverse แต่เราจะเข้าใจ บ่อยครั้งนะครับที่เราเข้าใจว่าเราเห็น Metaverse แต่เรามองแต่เราไม่เห็น เราได้ยินแต่เราไม่ได้ฟัง เรารู้แต่เราไม่เข้าใจ วันนี้นะครับคำตอบทุกอย่างจะอยู่จากนะครับจะได้คำตอบจาก master ทุกท่านที่เราได้เรียนเชิญ ทั้งจากภายในประเทศ ทั้งจากต่างประเทศนะครับ มาอยู่ร่วมกันในงานที่เราเรียกว่าจุฬา Masterverse Meeting Business Master in the Metaverse Era คงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าโลกของเราเนี่ยครับเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมาย โดยเฉพาะในสภาวะวิกฤตโควิด -19 อย่างหนึ่งนะครับนะพอเกิดวิกฤตโควิด -19 สิ่งหนึ่งที่เป็นผลตามมาคือเป็นปัจจัยเร่งเร้าคือเกิดนวัตกรรมครับ นวัตกรรมที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะครับ เราเคยคุยกันเรื่องของจำได้ไหมครับ Thailand 4.0 นะที่เราอยากจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยนวัตกรรม แล้วก็เงียบๆกันไป เราบอกเราไม่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยเกษตรกรรมละ เราอยากขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม และนวัตกรรมก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ปีที่แล้วมีคำมากกว่านั้นคือ Marketing 5.0 คำถามคือเราต้องปรับตัวไปเรื่อยๆ อย่างนี้หรือเปล่า พอ 5.0 ก็เป็นความจากต่างชาตินะครับมาบอกว่ามันคือเทคโนโลยี for humanity นะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงต่างๆ มากมาย แล้ววันนี้นะครับนะคุณมาร์คซักเคอร์เบิร์กมาบอกว่ามี Metaverse นะครับ Metaverse ก็คือโลกที่เปลี่ยนแปลงไป ศัพท์ตัวนี้นะครับเราคุยกันว่า Metaverse จริง ๆ แล้ว Meta คือ Grand คือ Mega คือ Superb Verse คือ Universe ภาษาไทยก็มีคนช่วยให้ท่านเราเข้าใจง่าย ๆ ว่าจักรวาลนฤมิตแปลว่าอะไรครับ แปลว่าจักรวาลที่เต็มไปด้วยจินตนาการเต็มความสุขที่ยิ่งใหญ่เหลือเกินนะคำถามคือ Metaverse เนี่ยครับถ้าเราไปดูมาจากหนังสือเล่มนี้ครับเป็นนิยายนะครับ Snow Crash ตัวนี้นะครับเป็นนิยายที่เกิดขึ้นตั้ง 30 ปีที่แล้ว นะเป็นนิยายที่พูดถึงว่าอวตารนะครับอยากมี human interact กันนะครับอยากมีความเป็นมนุษย์นะเขาก็เลยบอกว่าเออถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยนะครับตัว Metaverse ตัวนี้นะในนิยายเนี่ยครับเป็นคือการ mimic นะครับ mimic คือจำลองโลกจริงนะครับเขาอยากจะอวตารอยากจะใช้ชีวิตจริง ๆ จากคำพูดนี้นะครับผมเข้าใจว่านำมาซึ่งคำว่า Metaverse และวันนี้นะครับไม่ใช่เป็น Metaverse นะครับในโลกจินตนาการในนิยายจินตนาการของมนุษย์เนี่ยนะครับเข้ามาเป็นจริงได้ โดยอาศัยเทคโนโลยีที่เป็น VR เทคโนโลยีที่เป็น AR มาผนวกกันทำให้ฝันจินตนาการความรู้สึกนึกคิดของมนุษย์เป็นจริง แต่ไม่ใช่แค่นั้นครับ พอเรามีเรื่องของจินตนาการเทคโนโลยีสามารถไปใช้เป็นจริง สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือไปใช้กับชีวิตครับ และนี่คือ ชีวิต ครับ
Over the last year and a half, a lot of us who work in offices have gone remote. And while I miss seeing the people I work with, I think remote work is here to stay for a lot of people. So we're going to need better tools to work together. Let's take a look at what working in the metaverse will be like. Imagine if you could be at the office without the commute. You would still have that sense of presence, shared physical space, those chance interactions that make your day, all accessible from anywhere. Now imagine that you have your perfect work setup and you can actually do more than you could in your regular work setup. And on top of all that, you can keep wearing your favorite sweatpants.
Looking good. Let's get together real quick for a debrief.
I'm free now. Let's jump in. Hi.
Hey.
So what do we think?
I think it's ready.
Great.
I'll prep it for the presentation.
All right. Good luck.
Imagine a space where you can tune out distractions and focus on the task at hand. And when you're ready to share what you've been working on, you can present it as if you're right there with the team.
Wait, where's Mark?
I think he's in the middle of something.
ครับ อันนี้คือคลิปของ Metaverse ที่เราเคยเห็นกันใน YouTube นะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่านะอะไรที่ทำให้เกิดขึ้น และในฐานะที่ประชาชนคนไทยคนหนึ่งนะครับ แล้วก็สังคมประเทศชาตินะครับ เราต้องเดินตามสิ่งที่นะครับตะวันตกจะบอกเราว่าเราจะไปที่ทางไหน นวัตกรรมมาจากทางตะวันตกเสมอไปหรือไม่ สิ่งที่น่าสนใจคือการทำความเข้าใจกับมันนะครับ ถ้าท่านดูอย่างเมื่อกี้นะครับคำถามที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นคือ นะครับ คือคำว่า why ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น นะครับ โลก Metaverse นี้เกิดจากอะไร ถ้าดังนั้นเมื่อกี้ผมนั่งดูแล้วนะครับ มันเป็นโลกจินตนาการที่ใช้ VR AR ดังนั้นบทเรียนที่เราได้นะครับทำไมถึงเกิดขึ้นนั้น และถ้าเราจะทำบ้างทำได้อย่างไรนะสิ่งที่เราได้จาก Metaverse จากคลิปเมื่อกี้ ผมเข้าใจว่าไม่ทราบท่านคิดไปด้วยกับผมหรือไม่ Big Data ที่เราเคยได้ การทำ Research ที่เราเคยได้ จากโลกที่นะโลกจริงนะครับที่ท่านเนี่ยนะครับไปซื้อสินค้ายังไง หรือแม้กระทั่งในโซเชียลเน็ตเวิร์กใน Facebook มีข้อมูลเยอะแยะเลยครับ แต่มันเป็นข้อมูลของคนจริง งั้นวันนี้ในโลกเสมือนนะครับ The Big Data ที่ในโลกของที่เป็นข้อมูลจริงใช้ไม่ได้เลยใช่ไหมครับ เพราะ Big Data มันต้องเป็น Data Set ในโลกตรงนี้ใช่ไหมครับ งั้นคุณจะไปถามผมนะจากข้อมูลจากตรงนี้ แล้วบอกว่านี่คือ Big Data ของมนุษย์ นี่คือ Big Data ของผู้บริโภคใช้ไม่ได้ใช่ไหมครับ ความยากของเราที่จะสร้าง Metaverse เราต้องหา Big Data จากคนนี้ถูกไหมครับ และผมก็อยากเป็นคนนี้ เพราะไม่มีรอยเหี่ยวย่นก็ไม่มี <laughs> นะครับริ้วรอยก็ไม่มี ไม่ต้องไปทำศัลยกรรม เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เป็นโลกของ actual self แต่มันเป็นโลกของ ideal self มันเป็นโลกของ social self ที่ผมอยากให้สังคมมองว่าเราเป็น ดังนั้นเนี่ยนะครับนะโลกที่เกิดขึ้นจะทำลายล้างนะครับนะข้อมูลรูปแบบการทำวิจัยที่เราเคยเข้าใจแต่โลกของมนุษย์เนี่ยนะครับตัวเป็นๆเป็นโลกของอีกโลกหนึ่ง เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับถ้าเราจะทำธุรกิจในโลก Metaverse มันจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องหาสายแนวคิดทางการทำธุรกิจแนวคิดการตลาดกลยุทธ์ใหม่ๆ ที่เข้าใจในระดับที่ลุ่มลึกกว่า เข้าใจได้ชัดเจนกว่า และเป็นเรื่องของจิตวิทยามากกว่า หน้าที่บทบาทของคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี Chulalongkorn Business School ที่เราบอกว่าเราเป็นองค์ความรู้ วันนี้เราไม่ใช่แค่องค์ความรู้ครับ เราจะมองไปถึงรากเหง้าเนี่ยครับข้างล่างนะคนที่มาเรียนหนังสือที่คณะเนี่ยครับนะถ้าเราได้ความรู้ไป ความรู้ล้าสมัยได้ครับ สิ่งที่เราพูดวันนี้ Metaverse ปีหน้า outdate ครับ ความรู้ล้าสมัยได้ งั้นสิ่งที่อยู่คงทนของเราคือความฉลาดครับ ความฉลาดที่จะต้องมองทุกอย่างให้ทะลุ แล้วมองออกว่านวัตกรรมจะเป็นทิศทางไหน นะมีคำพูดบอกว่าอาชีพหลายอาชีพต่อไปสู้ AI ไม่ได้นะครับนะ AI เก่งกว่านะคำถามคือใครสร้าง AI คือมนุษย์งั้นเราไม่ได้สู้กับ AI เรากำลังสู้กับมนุษย์ที่สร้าง AI ไม่ได้ต่างหากหรือเปล่า เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับการศึกษาไม่ได้เป็นเรื่องข้อเท็จจริงนะครับแต่เป็น training the mind to think นะแม้ผมจะไม่ได้เป็นหลานไอน์สไตน์ไม่เคยเรียนกับลูกหลานไอน์สไตน์แต่ก็ขอยึดไอน์สไตน์เป็นที่พึ่งคำพูดนี้คือ training the mind to think และการ think ให้ลึกขึ้นเนี่ยนะครับทฤษฎีที่เราเรียนมาเราอยากจะบอกว่าการเข้าใจลูกค้าต้องมองถึง อย่ามองแค่ผิวเผิน อ่านทฤษฎีไอซ์เบิร์กต้องมองไปข้างล่าง แล้วเราต้องศึกษาข้างล่างตรงนี้ ผมว่าไม่ใช่แล้วครับ อันนี้ทฤษฎีธรรมดามากนะว่าอะไรคือจิตใจ แต่เราศึกษาว่า what makes iceberg ต่างหาก อะไรที่ทำให้มันเกิดขึ้นด้วยซ้ำแล้ววันนี้ถ้าลุ่มลึกกว่าอีกนะครับใต้ไอซ์เบิร์กเนี่ยครับมีทะเล มีพื้นดินเราลงไปตรงนั้นกันครับนี่คือสิ่งที่ศาสตร์ทางตะวันตกไม่เคยพูด เพราะฉะนั้นถ้าเราลึกกว่าเราชัดเจนกว่าเราก็จะพานวัตกรรมของเราก้าวล้ำไปได้มากกว่าครับ นี่คือแอปพลิเคชันนวัตกรรมที่พวกเราใช้กันอยู่นะครับถามง่ายๆครับ ท่านที่อยู่ในห้องนี้นะครับที่อยู่ออนไลน์คุณคิดว่าแอปพลิเคชันพวกนี้มีอะไรที่เหมือนกันบ้างครับ ตอนแรกที่ผมเห็นเนี่ยนะครับนะแอบคิดนะมีวิญญาณคนไทยเยอะ สิ่งที่เหมือนกันคือ มันมีอันไหนที่เป็นของคนไทยเลยครับ นี่คือปัญหาของประเทศชาติหรือเปล่าครับนะปัญหาของเราคือนะเรามองเราใช้อยู่ทุกวันนะครับแต่ว่าทั้งหมดมันไม่มีของประเทศไทยเลยงั้นถ้าเราศึกษาต่อว่าถ้าเราอยากจะทำบ้างเราต้องหาว่าพวกนี้มันเหมือนกันสิ่งที่เป็น common อยู่ตรงไหนนะครับแอปพลิเคชันที่เราใช้ทั้งหลายเนี่ยครับมันไม่ได้ develop จากเทคโนโลยีมัน develop จาก human instinct ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นนะครับความรู้ทางวิทยาศาสตร์ทางรู้ทางด้านเทคโนโลยีมันต้องเกิดจากความเข้าใจมนุษย์และ Metaverse คือโลกของนวัตกรรมที่บวกเข้าความเข้าใจมนุษย์อย่างลึกซึ้งที่สุด งั้นวันนี้นะครับ user are plentiful thinkers are rare เราอยู่โลกของความคิดงั้นเราจะคิดต่อได้ยังไงงั้นหน้าที่บทบาทของคณะพาณิชยศาสตร์บัญชีจุฬาที่จะนำพานะครับไม่ใช่เรื่องของความรู้สมัยใหม่แต่เป็นแนวคิดความฉลาดสมัยใหม่ที่เราต้อง solve ในสิ่งว่า unknown unknown ปัญหาของคนคือไม่ใช่ข้อ2ครับผมไม่รู้ภาษาจีนผมจะรีบไปเรียนครับ นั่นคือ known unknown แต่ปัญหาคือเขาไม่รู้ว่าเขาไม่รู้เรายังไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรดังนั้นการขวนขวายก็ยังไม่บังเกิดขึ้นวันนี้ master ทั้งหลายที่เจอกันนะครับจัดโดยคณะเราเราต้องการไม่ใช่เป็นแค่ World Class Business School เราไม่ได้นำเสนอความรู้แต่เรานำเสนอที่ว่า Innovative Wisdom และ Innovative Wisdom วันนี้นะครับ ทำให้เราเข้าใจว่าโลกที่เราเคยพูดว่าออนไลน์บวกออฟไลน์การทำธุรกิจคือ Omni Channel ไม่มีแล้วมั้งครับ โลกที่จะเกิดขึ้นคือออนไลน์ 100% ในเมื่อออนไลน์มัน 100% นะครับ CSR ไม่ใช่แล้วครับมันจะเป็น ESG คนปรับมาวันนี้คนพูด ESG แต่ถ้า Metaverse นะครับเราจะเกิดขึ้นในโลกของจินตนาการวันนี้ถ้าเรามองไกล เราจะบอกว่าโลก Metaverse ไม่ใช่โลกของจินตนาการ ไม่ใช่โลกเทคโนโลยี แต่เป็นโลกที่จะต้องทำให้ Masterverse Sustainability นะพัฒนาการมันจะเกิดอย่างนี้เสมอครับ เราเริ่มขายของมียอดขาย มีกำไร แล้วบอกว่าไม่ได้กำไร เธอต้องทำให้สังคมยั่งยืน โลกของจินตนาการ โลกของ Masterverse เช่นกันครับ ก็เลยต้องมีเรื่องของ Sustainability วันนี้นะครับ Masterverse นะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นนะครับ Metaverse ของเราเนี่ย เราก็เลยต้องเข้าใจโดยอาศัย Master ครับ เพราะฉะนั้น Masterverse ของเรา Master คือกูรูนะครับ เราไม่ได้จักรวาลนฤมิตแต่นี่คือโลกของจักรวาลแห่งนักคิดครับ แล้ววันนี้ความภูมิใจในการนำเสนอของคณะพาณิชยศาสตร์การบัญชี Chulalongkorn Business School เราพร้อมที่จะนำเสนอนักคิดที่จะพาท่านช่วยคิดกัน และช่วยกันพัฒนา แล้วก็ออกมาเป็นนวัตกรรมเพื่อพัฒนาประเทศชาติและสังคมไทยครับ และที่สำคัญที่สุดวันนี้นะครับ อยากให้ทุกท่านอยู่กับเราถึงเย็นเลยนะครับ เรามีจักรวาลนักคิดนะครับ ตั้งแต่นะครับเป็นเรื่องของนวัตกรรม เป็นเรื่องของการตลาด เป็นเรื่องของการเงิน เป็นเรื่องของการจัดการ และทั้งหมดเราจะพบกับนะครับ The Master in the Metaverse Era ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ